เชิญพี่นี้ก่อนค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชร กล้าจนที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ปภาพิศา มลคงธนาวุฒิ นักเรียนอริยปัญญาตรีชั้นปีที่1หลักสูตร7ปี แพทย์แผนไทยหลักสูตร6เดือน ตอนนี้อายุ60ปี ชื่อเล่นว่านิค่ะ หัวข้อที่จะส่งคือ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน ชื่อเรื่องว่า ความคิดถึงค่ะ เวลายังไม่ถึงคิวก็รู้สึกไม่เป็นไร แต่พอถึงคิวแล้วมัน กิเลสมันมาบอกว่าเราตื่นเต้น คือ ความคิดถึงนี่คือคิดถึงลูกสาวแล้วก็คิดถึงหลานค่ะ สงกรานต์ที่ผ่านมา3ปี ช่วงเกิดโรคระบาด <coughs> ก็จะเป็นอะไรที่ แต่ละคนก็คือบ้านใครบ้านตัวเอง อย่างที่มาก็คือลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้ ก็กลับกันไปแล้ว ทีนี้ลูกสาวอะเคยแพลนไว้ว่าเมื่อ2ปีที่แล้วจองไฟให้แม่เนี่ยไปนิวซีแลนด์ใช่ไหมคะ พอหลังจากนั้นก็ มีโควิดที่ประเทศนิวซีแลนด์1คนเขาก็ปิดประเทศเลย ก็ได้แต่รอคอยจนตอนนี้ ลูกสาว หลานนะคะ ก็จะได้ขวบหนึ่งแล้ว ก็ มันเป็นความรู้สึกที่เราข่ม เราซ่อน ความรู้สึกคิดถึงเอาไว้ ซึ่งยังไม่เคยมาเปิดเผยอะค่ะว่า มันทุกข์อยู่ข้างใน 1ปีที่ผ่านมาค่ะ ปีกว่าที่ ได้เข้ามาในแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็คือ ลดกิเลสก็คือ ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่นม ปีกว่านะคะ <coughs> ก็คือล้างเรื่องเนื้อสัตว์แล้ว ล้างเรื่องความกลัวได้แล้วนะคะ แล้วก็ล้างเรื่องความทุกข์จาก สุนัขด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้าเมื่อกี้ที่จะส่งการบ้าน ก็รีบไปป้อนข้าวเขา แล้วก็แบบเร่งๆว่า กินเร็วๆ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวส่งการบ้านไม่ทันก็จะรีบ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ จากที่เคยเห็นเขาป่วยแล้วพอเราเห็นเราก็จะทุกข์แล้วเราเศร้าอันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วก็คือ ได้ดูแลตามสภาพ เห็นแล้วก็ไม่ทุกข์กับตรงนั้นก็คือทำหน้าที่เลี้ยงให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เรื่องทุกข์จากการกินอาหารที่เป็นรสจัดทำให้ตัวเองป่วยเห็นทุกข์จน เห็นธรรมอันนี้ก็ล้างแล้วก็ประมาณในเรื่องการกินค่ะแล้วก็ได้ตั้งศีลเรื่องการเคี้ยวอาหารก็คืออันนี้พยายาม ว่าทุกครั้งนะคะไม่ว่าเราเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะสติก็จะมาเตือนว่าเราเรียนลดกิเลสอยู่นะเราเรียนวิชาพ้นทุกข์นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือความคิดถึงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันห้าม ไม่ได้แต่พอได้เข้ามาในแพทย์วิถีธรรมเราก็มีความสุขใจแล้วก็รู้สึกว่าเรา วางใจปล่อยวางกับ สิ่งนี้ได้แล้วก็ลูกเนี่ยก็จะวิดีโอคอลให้เห็นหลานแล้วก็ทุกวันก็ทำให้ ลดเรื่องความทุกข์ที่ อยากจะไปหาเขาก็คือทำให้รู้สึก เบาใจตรงนั้นแต่ก็ยังไม่เคยมา เปิดเผยในหมู่อะค่ะว่ามีความคิดถึง ลูกสาวแล้วก็หลาน ลูกก็แพลนไว้ว่าปีนี้ ทางประเทศเขาอะค่ะสามารถเดินทางได้นะคะก็จะมาหาแม่ ประมาณปลายปีนะคะ ก็ใจก็เป็นห่วงอีกว่า ประเทศเรามันกำลังเกิดโรคระบาดก็คืออนาคตวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็คือก็ไม่อยากจะคิดอะไรตรงนั้นแต่ก็ สิ่งหนึ่งก็คือมีความคิดถึงหลานค่ะ ก็อันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่า ถ้าเราไม่มีแพทย์วิถีธรรมเราไม่มีหมู่มิตรดี เราไม่ได้เข้าฟังธรรมะท่านอาจารย์ แพนิคคงกลืนเราไปแล้ว แต่พอเมื่อเรามี สิ่งนี้เข้ามานะคะ มันทำให้เรานิ่งได้เยอะแล้วก็สงบได้เยอะค่ะ ก็ขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่นี้คะ ได้อยู่กับหลานมา เคยได้อยู่กับหลานไหมคะตอนนี้เขา1 ขวบใช่ไหมคะ
ยังเลยค่ะตั้งแต่
อ๋อ
ลูกแพลนไว้ว่าจะมารับแม่ไปก่อนที่จะคลอดนะคะก็มีโควิดซะก่อนจนเขาก็เลี้ยงหลานแล้วก็ทางฝ่ายพ่อแม่
อืม
ลูกเขยอะค่ะก็ซึ่งดีมากอะค่ะก็ดูแลลูกเราอย่างดีจนตอนนี้หลานเนี่ยได้สิ้นเดือนนี้ก็ขวบหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่ได้เจอตัว เป็นๆกันเลยได้แต่วิดีโอคอลคุยกันก็ มันเป็นอะไรที่เรา เก็บไว้ในใจว่าเราคิดถึงอะค่ะ ค่ะ
อ๋อคิดถึง
เพราะเป็นหลานคนแรก
มันคือความอยากอะไร มันคือความอยากอะไรคะ ลองมาตรวจความอยากดูอยากอะไรคิดถึง
อยากจะอุ้มหลาน <chuckles> อยากจะไปเห็นหลานนะคะ
อยากจะอุ้ม
<chuckles>
อยากจะอุ้มเขาแล้วอุ้มแล้วยังไงต่อ
มันก็มีความรู้สึกว่าเรา คือเรื่องของเรื่องคือเป็นคนที่รักลูกมากแล้วก็ห่วงลูกพอลูกมีหลานก็
อืม
รักหลานอีก
ค่ะ
แต่เรื่องพอนึกถึงว่าฟังท่านอาจารย์ ได้กล่าวไว้พูดเรื่องคนคู่อะค่ะ ตัวเองก็ไม่มีเรื่องคนคู่แล้วแต่ว่ามันต่อเนื่องโยงมาก็คือมีลูกก็มาห่วงลูกรักลูกต่อไปอีกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรามาวิเคราะห์เชิงทฤษฎีนะทฤษฎีพุทธะนะคะ ตอนนี้เนี่ยสภาวะของเราที่เราบอกว่าคิดถึงเนี่ย ถ้าเป็นเด็กคนอื่นเราจะคิดถึงไหมคะ
ไม่คิดถึงค่ะ
ไม่คิดถึง
ใช่
ไม่คิดถึงดังนั้นเรามาดูนะว่ามันเป็นตัว อะไรกิเลสตัวนี้มันคืออะไรนะมันคืออะไรนะคะ ตัณหาเนี่ยมันคือความยึด ใช่ไหมคะคือความยึด ตอนนี้พี่นี้ลองตรวจดูนะว่ายึดอะไร ที่ให้เปรียบเทียบว่าถ้าเป็นเด็กคนอื่นนี่จะคิดถึงไหมอ่ะ
ไม่คิดถึงค่ะ
ที่เรายึดเพราะว่าเราคิดว่านี่คือของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนลูกเราแล้วก็หลานเรานี่แหละ เมื่อก่อนเนี่ย1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีเด็กคนนี้เกิดขึ้นมาเราก็ไม่ได้รู้สึกนะ แต่พอเขาเกิดขึ้นมาแล้วเราไปเชื่อมโยงว่าลูกของเราเขาเป็นลูกของลูกเราเราก็เลยไปยึดว่าเขาเป็นหลานของเราตัวยึดนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ยึดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นนะคะ
ค่ะ
ยึดว่าเป็นอะไรยึดว่าเป็นของรักของเรา ใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกเลยนะว่าการพลัดพรากจากของรักของเจริญใจน่ะมันทำให้เกิดทุกข์ได้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นทุกข์
แล้วทีนี้นี่แหละเรานี่ไม่ใช่เรียกการพลัดพรากด้วยซ้ำนะยังไม่เคยอยู่กับเขาเลย
ใช่ค่ะ
ยังไม่เคยอยู่กับเขาเลยเนี่ยยังไม่ได้มี ว่าได้พรากเลยพรากมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะแต่ว่าพอไป ปรุงยึดว่านั่นคือของเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
พอเราปรุงแล้วมันก็เลยเกิดทุกข์ขึ้นนะ ทุกขังเลยนะทุกขัง
ค่ะ
ทุกขังซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ทุกมันขังเลยขังแล้วก็บอกว่านี่ไม่ได้มาเปิดเผยกับหมู่จริงๆมันทุกข์มาตลอดมันขังมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่เอามาเล่าให้หมู่ฟังนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ตัวพิจารณาของเราไม่ยากเลยจริงๆตอนนี้เนี่ยพี่นี้ไม่ได้พี่นี้ปรุงเอาทุกข์นั้นมา ถามว่าได้คุยกับลูกไหม คนในครอบครัวเราการพูดคุยกันตอนนี้เทคโนโลยีเขาก็ไม่ได้ทำให้เราคุยกันไม่ได้นะ
ค่ะ
นี่เขาก้าวหน้ามาขนาดมองเห็นกันเลยนะคะ มองเห็นกันเลย
ค่ะเขาก็ค่ะเขาก็วิดีโอคอลคุยทุกวันให้เห็นหน้าหลานคุยกันตลอด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ เราก็อยากเจอในขณะที่พอช่วงที่เรา เห็นก็เหมือนเราได้ธรรมะว่าคือสุขลวง แต่พอหลังจากลูกวางไปแล้ว มาอยู่กับปัจจุบันมันก็รู้สึกเหมือนเราก็ไปปรุงอีกว่าเราโดดเดี่ยว มันก็คิดไปอีกว่า ก็เราอยู่คนเดียวพอวันนั้นที่ ท่านคุรุอะค่ะท่านคุรุเรือนแก้วบอกว่าเอาประโยชน์เก็บประโยชน์ไม่เหงาเลยก็คิดได้ค่ะว่า ก็ดีนะตรงนี้เพราะว่าตอนเวลาลูกชายลูกสะใภ้มาเนี่ย ลูกสะใภ้ก็เป็นต่างชาติด้วยค่ะเป็น อยู่หนานจริงประเทศจีนใช่ไหมคะ ก็ ตัวเองเวลาจะคุยก็คือต้องเปิด Google นะคะ คุยกับลูกสะใภ้คุยกับลูกเขยก็ต้องใช้ Google แปลซึ่งบางทีเราก็ต้องมองว่าเนี่ยมันลำบากไหมเนี่ยเขามาเนี่ยเราก็ต้องแปลเพราะฉะนั้นเอาตรงนี้มาหักล้างกันว่าเนี่ยความคิดถึง ใช่อ่ะงั้นเราต้องพยายามแล้วเวลาเขามากันเนี่ย ปวดน้ำปัสสาวะ เราก็แอบไม่ให้เขาเห็นเราก็พยายามกลัวเขาจะเห็นแล้วเดี๋ยวจะรังเกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ ความคิดตรงนี้มันมาหักล้างว่าอ้าวงั้นไม่เป็นไรเราก็วางใจแล้วกันค่ะ
ก็ได้อยู่ใช่ไหมคะได้อยู่เนาะ
ค่ะ
ก็ล้างพอได้อยู่ใช่ไหมคะ
ล้างพอได้ค่ะแต่เรื่องความคิดถึงลูกสาวเนี่ยคือเขาอยู่ไกลไงคะแล้วก็หลานก็ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆเจอแต่ในวิดีโอคอลเนี่ย
ค่ะ
มันก็เก็บไว้ในใจอะค่ะมันก็เลยยังไม่ได้มาระบายแต่พอได้คุยกับท่านด็อกเตอร์นิดหน่อยแล้วก็รู้สึกได้ระบายในหมู่แล้วก็ ใจมันก็ เริ่มโล่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้องค์ประกอบนี่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงนั่นแหละอยู่คนเดียวเราก็หาองค์ประกอบที่ดีเขาหาประโยชน์ได้เก็บประโยชน์ได้จากการที่อยู่คนเดียวถ้าเขียนออกมาเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะมีหลายคนอยากได้สภาพแบบพี่นี้เลยนะ
ค่ะ
อยู่คนเดียวได้ทำอะไรโอ้ได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ตั้งหลายอย่างที่ไม่ได้ มีอุปสรรคนะคะแต่ว่านี่เนาะกิเลสมันก็จะเป็นตัวโง่ไงมันก็ยังหาทุกข์มาให้เราได้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่เนาะตรงนี้น่ะคิดว่าคุยกันประมาณนี้พี่นี้ก็พอจะเห็นมุมล้างแล้วแหละแต่บางทีตัวล้างตัวนี้มันอาจจะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ง่ายนะบางครั้งมันต้องไปล้างตัวอื่นๆมาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับ การล้างความกลัวพลัดพรากไม่ใช่เหมือนแหละมันคือการล้างตัวกลัวพลัดพรากซึ่งไม่ได้ง่าย แต่ว่าถ้าเราล้างตัวอื่นๆมันจะมีพลังในการที่จะมาล้างตัวนี้เพิ่มจุดพิจารณาให้พี่นี้ล้างความทุกข์จากการที่ อยู่ห่างลูกหลานเนี่ยมันมีตั้งหลายหัวข้ออยู่แล้วถ้าดูน้ำหนักนะอันไหนดีกว่าระหว่างอยู่ด้วยกันกับไม่ได้อยู่ด้วยกันพี่นี้หาประโยชน์ได้
ค่ะ
พิจารณาเอาโทษ เอาประโยชน์โทษของการคิดเนี่ยถ้าคิดแบบนี้แล้วมันทุกข์ไหม มันทุกข์หรือมันสุข
สุขค่ะถ้าคิดในแง่ว่าเอาเก็บประโยชน์จากหลายๆอย่างค่ะ
ค่ะถ้าเราไม่คิดแบบนี้แล้วเราก็เอาประโยชน์ได้ใช่ไหมไม่คิดแบบนี้ไม่คิดและลึกถึง ไม่คิดถึงเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าแต่ทีนี้มันไม่ใช่ตัวคำว่าไม่คิดถึงหรอกหมายถึงว่าดูที่ว่าเราอยากอะไร แล้วสิ่งที่เราอยากอยู่นี่มันเป็นทุกข์นะ ถ้าเราไม่อยากเราก็ไม่ทุกข์
ค่ะ
เราก็คิดเอาประโยชน์คิดหาประโยชน์ของการที่สภาพปัจจุบันมันเป็นแบบนี้มันดี ที่สุดแล้วเท่าที่เป็นไปได้จริงเนี่ยเราคิดหาประโยชน์คิดหาโทษของการที่โอ้คิดแบบนี้หาโทษไม่ยากเลยตอนนี้รู้เลยทุกข์เนาะ ทุกข์ค่ะ
ไปปรุงไงคะว่าสงกรานต์ที่ผ่านๆมาเนี่ยตั้งแต่ครั้งสมัยพ่อแม่ยังอยู่แล้วก็ น้องสาวแล้วก็คือรวมญาติกันนะคะทีนี้พอ
ค่ะ
กิเลสมันดึงจิตเราไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า เรามันโดดเดี่ยว ทีนี้พอเรา มีธรรมะเข้ามาค่ะ มันก็จะหักล้างได้อะค่ะแต่ว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกดรนิดหน่อยว่าคือสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้มาเปิดเผยให้หมู่ฟังเราค่ะว่ามีความคิดถึงหลานแล้วก็มีความคิดถึงลูกซึ่งจะไปก็ไปไม่ได้ค่ะตั้งแต่พอโควิดลงก็ ยังไม่มีโอกาสได้ไปเจอกันค่ะ
โอเค ให้กำลังใจพี่นี้ค่ะพี่นี้มีจุดพิจารณาอยู่เยอะแหละตอนนี้ก็ตั้งศีลในเรื่องต่างๆหลายเรื่องอยู่นะคะ
ค่ะ
หลายเรื่องอยู่แล้วก็ภาคเพียรล้างไปสภาพปัจจุบันนี้ดีกว่าเดิมเยอะละ
ค่ะ
แล้วดีกว่านี้ได้อีกค่ะ อยู่กับหมู่เราเนี่ยเราก็จะได้มีหลายมิติให้เราได้เรียนรู้นะคะ ค่ะ หูเป็นยังไงบ้างแล้วหู เสียงดังในหูยัง
ตอนนี้หายแล้วค่ะคุรุค่ะ
กลับมาใหม่ไหม ค่ะ
ก็ตอนช่วงที่เป็นเนี่ยเปิดเสียงดังมันก็จะเหมือนหูดับหูอื้อประมาณนั้น แล้วพอจะลองใช้ small talk มันยิ่งมีอาการก็เลยไม่ได้ใช้แต่พอหลังจากที่ได้ทาน แป้งแล้วก็ ทำดีท็อกนะคะหลายๆเรื่องตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ โอเค ค่ะเอาเชิญขวัญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่นิดหน่อยเจริญธรรมค่ะพี่นิ
ค่ะคุณลูกขวัญ
โอ้ยเนาะกว่าจะออกจากหมาได้เนี่ย <laughs> ขนาดหมาเนี่ยไม่ใช่ลูกนะ แต่กว่าจะล้างหมาได้เนี่ยโอ้นี่มาหลานอีก ไม่เห็นกันน่ะดีแล้ว ถ้าเห็นกันพี่นิคิดว่าจะล้างง่ายไหม ความน่ารักของเด็กความจ้ำม่ำของเด็กเนี่ยโอ้
ค่ะ
พี่นิพี่นาแบบนี้นะว่าโอ้ยอยู่คนเดียวนี่ขวัญอยากได้สภาพอยู่คนเดียวเหมือนพี่นินี่แหละ
ค่ะ
<laughs> แต่ขวัญไม่มีโอกาส
จะบอกว่าเพราะมีหลายคนนะบอกปรารถนาสภาพนี้นะ บอกยังหาพี่นี่ยังหามุมทุกข์ได้เลย
พี่นิดหน่อยพูด ใช่ขวัญบอกว่าเอ๊ะขวัญอยากจะไปอยู่สภาพแบบพี่นิจังเลยแล้วขวัญจะโอ้ยขวัญมีเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะมีเพื่อนมีเขาเรียกว่ามีพุทธะอยู่เป็นเพื่อนแต่พี่นิอยู่กับกิเลสไงพี่นิก็เลยไม่ได้อยู่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> กิเลสมันมากวนพี่นิเรื่อย
กิเลสมันเข้ามาเรื่อยค่ะ
ขวัญฟัง ใช่ฟังเรื่องราว
ถ้าไม่มีแพทย์วิถีธรรมไม่มีหมู่นี่ คงโดนมัน ฆ่าตาย
เห็นไหมเรื่องราวตั้งแต่โอ้ไปกินมากว่าจะล้างได้
ค่ะ
หมานี่ก็เลี้ยงมาตั้งนานกว่าจะล้างได้คิดว่าหมานี่เลี้ยงเพื่อดับทุกข์ที่ไหนได้ เลี้ยงเพื่อเพิ่มทุกข์ ทุกข์ของเราก็
ใช่ค่ะ
เลิกแล้วเอาทุกข์ของหมามาแบกอีกไหมกว่าจะล้างหมาได้พี่นี้ทั้งชีวิตอ่ะ พี่นี้คิดดูว่าหลานเนี่ยเอาตั้งไว้ก่อน
ค่ะ
เราทำหน้าที่เป็นย่าเป็นยายได้คุยกับ สัมพันธ์กับเด็กได้นั่นแหละแต่ตั้งไว้ก่อนไม่ต้องอยากเจอ ถ้าเจอเมื่อไหร่ ล้างไม่ออกอีกทีนี้ ยากเลยทีนี้นะคะดังนั้นให้กำลังใจพี่นี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนั่นแหละที่จะมาล้างหลานตัวน้อยๆน้อยๆนะแต่ล้างหมานี่หมาก็ยังไม่เกลี้ยงเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
<laughs> เพราะหมาก็ยังไม่ตายที แล้วหูดับก็เพิ่งจะหายจะเอาหูดับกลับมาอีกเหรอ <laughs> ถ้าห่วงมากๆคิดถึงมากๆอยากจะไปมากๆเนี่ยมันเกิดพลังงานกดพลังงานความร้อน
ใช่ค่ะคุณรู้
จะขึ้นมาอีกนะพี่นี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จริงค่ะ
อยู่กับปัจจุบันนะอยู่กับสิ่งที่เราอยู่นี่แหละนั่นแหละนึกถึงพวกเราไว้นะขวัญกับพี่นิดหน่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่เนี่ย <laughs> อยากอยู่สภาพนะอยากได้สภาพนั้นบ้าง <laughs> แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าองค์ประกอบไม่เอื้ออำนวยดังนั้นพี่นี้เป็นถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสที่ได้มีเวลาทบทวนธรรมมีเวลาฟังธรรมโอ้มีเวลาทบทวนตัวเองถ้าคิดแล้วทุกข์ปุ๊บเนี่ยบอกหมู่เลยพิมพ์มาโอ้คิดแล้วทุกข์คิดแล้วทุกข์บอกมานะคะเล่าสู่กันฟังนี่คือมิตรดีเห็นไหมจะไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวถ้ากิเลสเข้าเนี่ยไม่ได้หยุดโดดเดี่ยวแล้วนะมีกิเลสเป็นเพื่อนอ่ะไปไหนมันไปด้วยอ่ะไปไหนมันไปด้วยดังนั้นเนี่ยต้องพยายามสอนมันให้มันเปลี่ยนทิศนะคะ <laughs> จะได้มาอยู่มีมิตรดีจริงๆให้กำลังใจพี่นี้พี่มาดีละ
วันนี้ค่ะ วันนี้ได้ระบายวันนี้ได้ระบายก็รู้สึก
โล่งแล้วเนาะ
โล่งดีมากค่ะเพราะว่าเก็บมา พอออกจากซูมหรือไม่ก็ไม่ได้คุยในหมู่ มันมาตอกอยู่ข้างในว่า คิดถึงหลานจังเลยอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้มาระบายให้ฟังพอมาวันนี้แล้วรู้สึกมันโล่งเพราะว่าวันนี้ วันสงกรานต์ไงคะก็เลยไปคิดถึงอดีตว่าอยู่กัน พร้อมหน้าเยอะแยะ มัน
วันสงกรานต์ที่เขาอยู่พร้อมหน้ากันเยอะแยะตอนที่เขารวมกัน
กิเลสมัน กิเลสมันพาเราไปปรุง
มันรวมกองกิเลสนั่นน่ะพี่นี้ สงกรานต์ที่คนมาสุมรวมกันเนี่ย สุม ปกติถ้าเรารวมญาติคือกินใช่ไหมกิเลสหลายตัวมารวมกันทีนี้เจ้าประคุณเอ้ย กองวิบากเลยสังเกตไหมเวลานั้นก็ต้องร่วมกันรับร่วมกันช่วยใช้ที่โควิดก็เลยมากรองกองทั้งโลกเลยเพราะว่าร่วมกันชดใช้วิบากดังนั้นโอกาสทองของชีวิตที่ได้อยู่แบบนี้พี่นี่ลุยเลยนะคะให้กำลังใจพี่นี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญพี่นี่หน่อยค่ะ
พอพูดถึงวันสงกรานต์นี้ที่ มีเรื่องเล่านะถือว่าเป็นเรื่องเล่าเพิ่มเติมมาเรื่องของ สงกรานต์นี้ครอบครัวก็จะมารวมกันใช่ไหมคะ วันก่อนนะแม่ก็โทรมาปรึกษานะ ว่าแม่จะพูดยังไงดีเนี่ย ในเรื่องของการไปรวมกันไม่ว่าจะเป็นคือน้องๆเขาก็จะสร้างองค์ประกอบให้ได้ไปรวมกันไงคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้อ่านในไลน์เขาก็บอกว่าเราจะไปที่นั่นที่นี่ดีไหม ไปส่งน้ำนั่นนี่เขาก็เขียนไปนะแล้วทีนี้เห็นข้อความสุดท้ายของน้องคนที่อยู่กับแม่นะบอกว่า แม่บอกว่างดมาเจอกันแม่กลัวโควิด จบเลยค่ะ จริงๆนะเราคุยกับแม่แม่ไม่ได้กลัวโควิดหรอกนะคะแต่แม่คิดว่าองค์ประกอบมันไม่ได้เป็นองค์ประกอบต้องมาเจอกันอะไรที่
ค่ะ
จะต้อง ให้ได้ลำบากเพื่อนมาเจอกันคุยกันก็คุยได้อยู่แล้วแล้วก็พอมาเจอกันก็คือมากินอาหารค่ะ มากินอาหารที่อาหารร่วมกันรวมวงกันนั่นแหละแต่แม่ก็เลยตัดรอบนะคะแม่ตัดรอบได้เห็นน้องเขียนมาแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อนี่เป็นวิธีการตัดรอบของแม่ที่จะบอกว่า ไม่แม่กลัวโควิดไม่ต้องมารวมกันนะคะ เพราะว่าก็เห็นหลายครอบครัวมาเจอกันเนาะมาเจอกันแล้วก็จนมีการคาดการณ์ด้วยนะ คาดการณ์ของ กระทรวงสาธารณสุขนี่แหละว่า โรคจะปรากฏตัวหลังจากนี้ใช่ไหมฝัน
ใช่
ใช่
ขวัญจะบอกว่าขวัญตอนนี้ขวัญรับผู้ป่วย HI อยู่พี่นิดหน่อย ตอนนี้เริ่มทยอยแอดมิดมาตลอดเลยนะขวัญกำลังว่าจริงๆโควิดเนี่ยเขาอุตส่าห์มาล้างประเพณีเก่าๆหมดเลยว่าต้องมารวมตัว กันเพื่อเสพกิเลสเนี่ยเขามาจัดการวิกฤตหมดเลยนะอย่างผู้ใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าอย่างแม่ฝันบอกว่าไม่ต้องมาเพราะแม่ก็กลัวติดเหมือนกัน แม่บอกว่าไม่ต้องมาหรอกมันลำบากไกลก็ไกลแถมแม่ก็เสี่ยงเราก็เสี่ยงอย่างเงี้ยไม่ต้องมาหากันนะคะต้องระลึกถึงกันและช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสิ่งที่ทำได้บอกเลยว่าหลังสงกรานต์เนี้ย เยอะแน่ๆนะคะเยอะแน่ๆซึ่งตอนนี้เริ่มทยอยมาแล้วนี่ขนาดเพิ่งวันที่13เองนะมาตั้งแต่วันที่12เนี่ยเพราะคนเริ่มมาเจอกันแล้วก็รวมหัวกันกินของอร่อยแล้วก็เปิดปากกันอ่ะแน่นอนเลยนะคะมันจะขึ้นเยอะเลยแหละ <laughs> ดังนั้นเนี่ยโควิดมันมามันล้อมไม่หมดแล้วค่ะโควิดล้อมไม่หมดแล้วไม่ต้องไปเจอกันเนี่ย <laughs> เจอกันทางซูมค่ะพี่นิดหน่อย
พี่นี้ฟุ้งถึงพี่นี้เป็นสภาพฟุ้งนะเมื่อสักครู่นี้ฟุ้งถึงอดีตโอ้ยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถ้าคิดมานะคะแต่ว่าเราก็คุยได้ข้อสรุปแล้วเนาะอนุโมทนากับพี่นี้ค่ะ
ค่ะ
เชิญต่อค่ะอ๋อมีพี่โสภาคะออนวิภา มาแล้วให้ออนวิภาได้แนะนำ
ค่ะ เชิญน้องออนค่ะ
ต้องถามว่าไปไหนมาด้วยนะ
<laughs>
กับคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ เหตุเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะอ๋อเดี๋ยวขอแนะนำตัวออนวิภาคลิปปิดค่ะชื่อเล่นชื่อออนนะคะชื่อทางธรรมกล้าในธรรมกล้าจนค่ะ อายุ53ปีเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ6ต่างประเทศประเทศออสเตรเลียค่ะค่ะ ออนเมื่อเช้านะคะตื่นขึ้นมา พบว่าแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นะคะมันเสียค่ะคือแบบว่าเปิดเครื่องไม่ได้แล้วทีนี้เราจะโหลดไลน์เข้าเปิดซูมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลย ก็วางใจค่ะก็ตรวจใจตัวเองว่า วันนี้ ไม่ได้เข้าซูมไม่ได้เข้าหมู่ตั้งแต่เช้านะมันมีนัดว่ามาทำพุทธชนะทุกข์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยว่า ไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไรก็ ก็คิดว่าวันนี้เราจะทำอะไรก็เลยทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านซักผ้าทำอะไรไปหมดแล้วทีนี้พอพ่อบ้านตื่นขึ้นมาท่านก็เลยไปเปลี่ยน แบตเตอรี่ให้ค่ะพอท่านไปเปลี่ยนอ่อนก็เลยได้เข้ามานี่แหละค่ะ <laughs> ก็เลย สรุปนะคะมันก็คือว่ามันมีเหตุให้เราได้พักทำอย่างอื่นค่ะก็เลยได้ตรวจใจว่าตัวเองถ้าไม่ได้มาทำตรงนี้แล้วตัวเองยังมีความทุกข์ไหมก็ไม่ได้ทุกข์นะคะก็บำเพ็ญอย่างอื่นไปเท่าที่องค์ประกอบจะให้ทำได้ค่ะค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุว่า
ค่ะ
เพิ่งจะมานะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะนี่แหละจุดดีที่สุดก็คืออยู่ที่ไหนใจก็เป็นสุขนะคะทำอะไรเราก็จะเป็นสุขได้เนาะสิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์ทั้งนั้นอยู่แล้วค่ะ ค่ะพี่โสภาท่านต่อไปของเราคือใครคะ ท่านใดคะ